ก่อนกลับบ้านครับแว่ หักต้น กฐินนะครับผม หรือว่าผักอีเสร็จ ป่าบ้านห้อยแหละนะครับผมอยู่ข้างหนทางเอาไปให้หมู ป่า2ตัวครับ เอามาเลี้ยงแต่สมัยตอนไป คีบอ้อยให้เฒ่าแก่ผมแหละ นะครับ คีบอ้อย ไล่เงินกันได้น้ำเฒ่าแก่ได้ 20,000 กว่าบาทครับ 20,000 27,000ครับ แล้วก็ เอาไปเฮ็ด <laughs> ใส่นั่นใส่นี่นะผมจ่ายงวดรถใส่ของเข้าบ้านครับโอ้ซื้อของเข้าบ้าน เหลือนั่นก็ไปซื้อหมูมาครับ 3,000 หมูป่าแต่ว่าตอนนี้ใหญ่แล้วเด้ครับ พาไปเบิ่ง นี่เป็นอาหารว่างนะครับ อาหารร่อง ของหมูป่าครับ บืดครับผักเกษตรเนี่ย น้ำค้างทางบืดบ่อยากครับหักเอายอดมัน นะครับเอาไปมันยำเล่น อาหารหลักเอาห้ำให้มันกินครับ เลี้ยงมาประมาณ5 เดือนแล้วดิครับ5 เดือน6 เดือนละ ผ่านไปผ่านมา ทางออกทางเข้าบ้านก็ เอาไปให้มันกินครับ นี่ครับมาก็ไปแขน2 คนครับ
อาหารเสริมอาหารเสริม
ไปตัดเอาไม้ ครับ เอาซาเล้งไปแก้เอาไม้ครับไล่เบาความบาดนะ แก้หลายๆมันขาดครับผมเลยได้ถอดออกเชื่อมไหม แก้ไม้จะชอบไปเฮ็ดของว่าก็นะครับผม ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันครับผม
โอ้บ้านผู้สาวดีกว่ามั้ง มันงามกว่านี้เลย
เอายังก็ เอายังก็
เนี่ยครับ
โอ้
งามกว่านี้อยู่
ว่า ว่าเป็นอยากจอดเบื้องหน้าเขาใช่ว่า
รอบ้าน น้องน้องน้องนิด งามกว่านี้อยู่ ว่าตัวไป
เป็นยัง
มันมีกองดากอยู่
เพิ่นเลย
ไปรถ
โอ้ย
มึงคิดไปเลย
แต่ขี้เดียดคัก อุ้ย ผู้ใดกินข้าวอยู่ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวพี่แขนครับ อ่ะโอเคครับ
โอ้หมด
อัปเดตครับผมมาฮอดบ้านผู้บ่าวรถไถแล้วครับผม นี่ครับ 2-3 มื้อที่หายหน้าหายตาบ่ค่อยมีเวลากะ มุ่งมั่น กับการเฮ็ด คอกหลังคางัวนะครับผม ยังบ่ทันได้แล้วครับ แกใหม่มากก็ว่าสิต่อออกมานี่ครับส่ง เพิ่งมาแงนนะครับผมหรือว่าโมเดิร์น ยาวไปฮอดพุ่นนะครับผมขุดหลุมไว้อีกแล้วหลุมหนึ่งทางนี้นะครับผมหลุมหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เอา เศษไม้นะครับเศษไม้เศษสังกะสี วัสดุเหลือใส่ครับผม เอามาต่อเติมพอได้เป็นโฮมครับ สังกะสีไปงัดมาจากแคมป์คนงานพูนเลยครับพูนนะ แอมทั้งขางนะครับผมแล้วก็ มามุง <laughs> มุงแดดได้ครับแต่ว่ามุงฝนไม่ได้ <laughs> เพราะว่า หูปองที่มันหัวเนี่ยมันจะรุ่นลมแขนนี่ครับผม ฝนตกมาเนี่ยไม่ต้องสืบครับเปียกแน่นอน นะครับแต่ว่ามุงแดดได้สบายเลยครับ มุงด้านหน้านะครับด้านหน้าคอก นี่ด้านหน้าคอกครับแล้วก็เฮ็ดห้าง กินยาให้มันไหมครับ อันนี้เป็นขี้เฟี้ยงเก่าครับเอารถไถดันออกครับผมเริ่มสูงละ ครับเอาดินมาลงรถหนึ่งครับผม ไม่ก็ไปตัดเอาไม้ยูคามาเฮ็ด นี่ครับผม อยู่หน้านะครับ อัปเดตครับผม ช่วงนี้ผมมุ่งมั่นกับการ เฮ็ดเถิบง่อยอยู่นะครับผม บ่ค่อยมีเวลาไปหา ถ่าย ช็อตเด็ดนะครับผม นี่ก็หา310เอามาจอดไว้บ้านนะครับผม ว่าโอ้ยอย่าเปิดเถอะอย่าเปิดเถอะสิหัก <laughs> เดี๋ยว ล่อ แดดออกนะครับผมจัก 2-3 มื้อเดี๋ยวไปปลูกอ้อยต่อนะครับผมเหลือประมาณหางนึงนี่แหละอยู่พุ่นนะครับ แต่ว่าผมเอาอ้อยพันเขาห่มไว้แล้วก็ถอดหางไว้พุ่นครับลากซาลีกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวมื้อนั้นฝนมันตกไรครับ ส่งเป็นจะปลูกได้เดี๋ยวผมจะกลับไปปลูกให้มันแล้วครับแล้วหางปลูกกลับบ้านครับผม อยู่พิกัดบ้านผมครับคลิปนี้ก็ บ่มี หยังมากมายครับผมแต่ว่า มาถ่ายมาอัปเดต สู่พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าผมเนี่ย หายหน้าหายตาไปจังใดครับก็แก๊กๆอยู่น้ำบ้านนี่แหละครับ เงียบงัว นี่หาตัวครับ หาตัวนี้ก็สิขายได้ครับเนี่ย ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับ คู่ขาวๆใหญ่ๆเนี่ย2ตัวครับคู่ละ ประมาณนะครับตัวละนะครับตัวละ 35,000 นะครับตัวละ 35,000 2ตัวครับ เลือกเอาเลยนะครับผม สาวน้อย พร้อมผสมครับ เอาไปอยู่น้ำบ่โดนนะครับขึ้นนะครับผม2ตัวนี่ขาวๆใหญ่ๆตัวแดง 25,000 ครับตัวแดง แต่ว่ากี่ตัวนั้นแม่ลูก 28,000 ครับ พร้อมลูกในท้องนะครับผม นี่ครับครูแม่ อันนี้แม่อันนี้ลูกครับตัวน้อยนี่งวกกี้ครับผม ผสมแล้วครับประมาณ5 เดือนแล้วนะครับผม อีก 4-5 เดือนก็สิคลอดละ มีลูกครับผม ทับวากิวครับ งัวญี่ปุ่นงัวดำๆครับผม ผสมเทียม ครับทับหลอด นะ20,000เท่าใดก็ไอเขียนมาหัน28,000บ่ <laughs> พร้อมลูกอยู่ในท้องครับผม ขายเบิร์ดครับ <laughs> แบ่งขายได้สิยกคอกก็ได้ครับผม แต่ว่าก็ สิจงไว้เลี้ยงอยู่นะครับบางตัวสองตัวนะครับผม มันบ่ค่อยมีเวลาหาหญ้ามันแล้วก็ เหลือตนมันครับผม บางมื้อก็ ยากเวียกกับของหลายก็บ่ได้หาหญ้าให้มันครับแต่ว่ามื้อนี้ผมมีเวลากะ ยามมื้อเว้นนี่ก็เฮ็ดตัวนี้ครับแรงมาเนี่ยเอายามมื้อเช้าแต่เช้านะครับผมเราก็ยามมื้อแลงบางหันก็ไปเอาหญ้าให้มันครับ มื้อละ 2-3 ซาเล้งครับผม นี่ นะ ฝนตกครับบ่สิมุ่งให้มัน เวลามัน กินหญ้าแดดๆยามมื้อเที่ยงนี่เป็นตะเลียดตนแห้งครับผม ยามฝนตกจังซี่หญ้าเต็มห้างสิครับพาแล่นไปเข้าห่มอยู่พุ่น โอ้เลียดตนครับ อยู่พุ่นยุ่งกันหลาย นะ นี่ผมที่ ขุดอีก2เสานะครับผมสังกะสีผมก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะครับพุ่นทางหนึ่งสังกะสี แล้วก็ตรงนั้นนะครับผมเสร็จๆเอามาต่อกันครับผม ไม่ก็ไปเอามาพร้อมแล้ว นะครับ โดยมี โฟร์แมนไปทางพี่แขนครับ <laughs> พี่แขนคุมงานครับ เป็นเรดาร์เร่งเสาให้เร่ง <laughs> ไอ้ทะยั่วเร่งตัวนี้ให้นะครับผม สุดยอดเลยนะครับผมเฮ็ดกันอยู่2คน แขนเดียวครับให้เรายืนอุปกรณ์อยู่ด้านล่างให้ผมขึ้นไปตีอยู่ด้านบนครับ แก้วแก้วเฮ็ดเป็นทรงยาวไปพี่ครับ แล้วก็อนาคตนะครับถ้าว่างถ้ามีไม้มีสังกะสีเศษๆนะครับก็สิ ต่อมาหักลงอีกเทื่อนึงครับผม เฮ็ดเป็น เป็นจั่วนะครับผม เขาเอิ้นทรงหยังล่ะขึ้นไปนะครับผมเชิดขึ้นไปแล้วหักลงจักหน่อย นะครับเพราะว่าทางนี้เดี๋ยวจะเป็น เอาไว้เฟี้ยงนะครับผม มันค่อยบ่เคี่ยงกันนะครับ เอาไว้มองไว้เฟี้ยงไว้ถ้าให้มันกิน อาหารว่างครับผม เวลาบ่ได้หาหญ้าไม่มันจังซี่ครับ นี่ครับนี่คือโครงการของผมนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็สิค่ำแล้วครับเป็นเวลา6 โมงกว่าล่ะ ครับผมไปหาหญ้ามาขุดหลุมได้หลุมหนึ่ง ในได้ขุดตะหลุมเลยครับมื้อนี้2หลุมเพราะว่ามันอีกค่ำแล้วขึ้นตีบ่ได้แล้วครับผมไม่ใส่โปรมือของ นะ เลยจับกล้องมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับว่า ผมเฮ็ดอีหยังแน่นะผมพาเบิ่งตะลดหลายกะ เสียวจิเบื่อครับเบิ่งแปลกๆแหวกแนวไปพร้อมครับผม <laughs> เบิ่งหน้างานของผมไปกันละกันนะครับ
เบิ่งหิงงัวนะ
<laughs> ถึงสิบ่มีผู้ใดสนใจ เรื่องเล่า ในการใช้ชีวิตของผมนะครับผมก็อยากลงอยากอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นการ สร้างสตอรี่สร้างความทรงจำนะครับในแต่ละมือของเจ้าของครับอัปเดตลงไปนี่ก็ อย่างหน่อยๆเวลามันผ่านไปผ่านไปเราก็ได้ย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าๆของเจ้าของได้นะครับผม ว่าเราเฮ็ดหยังแหน่ ครับ 25,000 ครับผม 25,000 ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง ก็สนใจก็ ลองโทรเข้ามาสอบถามกันเบิ่งได้ครับ 0611359019 ครับผม เบอร์ส่วนตัวครับ ครับผม ตัวแม่ล้วนครับพี่ตัวแม่เบิดสุโตเลย ครับ เอาไปต่อมีกำไรแน่นอนนี่สองตัวนี่ครับคู่นี่
บ่มีบินนี่
เอาไปนี่พร้อมผสมเลยนะครับผมพร้อมทับเลย
ไม่มีบินนี่สกิน
นะครับราคากะ คุยกันต่อรองได้ครับ
รับประกัน บินนี่สกินไม่มี
<laughs> มันก็มีทุกคอกแหละ นะเราถึงเรื่องโรคนะครับแต่ว่าอยู่นี่
พวกเรา
รักษาแล้วนะครับผม บ่มีปัญหาหยังนะครับแต่ว่าช่วงนี้ ที่มันขายยากก็คือขนย้ายสัตว์บ่ได้ครับแล้วก็ตลาดนัดบ่เปิดมันก็เลย ขายยากจักหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่นะครับผมก็ ซื้อขายกันได้ตามปกติอยู่นะ ครับผม ตลาดนัดเปิดบ่ได้ยากเลยครับแก้ไปตลาดนัดก็ นี่โอเคนะครับ ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าแหละครับผมบ่ค่อยมีเวลานะครับผม เพราะว่างัวหาตัวนี่มันต้องกินหญ้ามื้อละ 2-3 ซาเล้งนะครับผม บางทีไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังมามีเมื่อยจังซี่มันก็ เมื่อยตัดหญ้าเด้ครับผม ความคิดเจ้าของมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับที่แรกก็ บ่ได้คิดว่าสิ เฮ็ดงานคักปานนี้หรอกครับถึงผมถึงพ่อเดี๋ยวนี้บ่ว่างเลยนะครับผม <laughs> แต่กี้ก็คิดว่าสิให้พ่อว่างนะครับพ่อว่างผู้นึงแล้วผมไปเฮ็ดงานนะครับ บางมื้อผมก็ว่างสิก็ซอยกันมันก็บ่ใช่ปัญหาครับสำหรับการหาหญ้าแต่ว่า บางหันนี่ สมบุกสมบันแห้งนะครับทั้งผมทั้งพ่อนี่ ไปคนละทางเลย นะ ยายจุ่มก็ไปทางยายจุ่มนะครับผม ปล่อยงัว <laughs> ไว้บ้านเจ้ามันสิออกคอกตอนใดบุ <laughs> สงสารครับ นะครับผมผู้ใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเขามาเบิ่งได้ครับผม นี่ตัวคุ้นๆครับ อันนี้สาวน้อยครับ อายุประมาณ 14-15 เดือนครับ แต่ว่าตัวนั้นประมาณ สิเข้า2 ปีแล้วครับ ประมาณ20 เดือนได้อยู่ นะครับผม
ได้ลูกหนึ่ง
เป็นสาวแรกครับคันแม่นท้องเลยท้องแรกครับผมเพราะว่า ยังบ่ท่านได้เคยทับเคยผสมมาก่อนนะครับผม นี่ครับ ต่อตัวนี้ออกมานะ โอเคครับผมคลิปนี้พาเบิงหน้างานของผมนะครับพามาเบิง พามาอัปเดตนะพามาชมบ้านผมครับ บรรยากาศนี่ก็ฝนตกลิ่นๆ เบาๆครับพี่น้องครับ โซนทาง พี่น้อง FC โซนทางอื่นเป็นยังไงครับฝนตกดีบ่ แห้งแล้งคือทางพี่บ่ครับ มีแต่ น้องฝนครับผ่านมาทางนี่ แม่ฝนนี่บ่ค่อยมีเลยนะครับผม มีแต่พอดินไล่นะครับแล้วก็ถิ่มช่วงได้ครับบัด 2-3 มื้อตกเที่ยเขาก็ สิตายแรงเบิดเลยครับ โซนจังหวัดอื่นนี่เป็นคือกันบ่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ขอจบคลิปไว้ก่อนครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวขุดหลุมอีกหลุมหนึ่งต่อก่อนครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ